สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวนภัสกรจิตวิริยะยิ่งยงนะคะ ชื่อเล่นชื่อมีน อายุ 20 ปี ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมและเทคโนโลยี ภาควิชา ECT นะคะ เรียนอยู่ที่บางมดชั้นปีที่ 3 แล้วค่ะ นิยามความเป็นตัวเองน่าจะเป็นยิ้มทีแล้วโลกสดใสค่ะ คติประจำใจก็จะเป็นทำแล้วเสียใจยังดีกว่าเสียใจที่ไม่ได้ทำค่ะ ก็จริงๆเป็นคนที่หัวเราะง่ายมาก เพราะว่าเราเป็นคนเส้นตื้น แล้วเราก็เป็นคนเฮฮาร่าเริง เวลาอยู่กับเพื่อนอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าเวลาอยู่กับครอบครัวเนี่ยก็จะเป็นคน นิ่งๆเงียบๆ แต่ว่าก็แอบดื้อนิดนึงค่ะ แล้วก็เป็นคนที่คิดมากค่อนข้างที่จะแคร์คำพูดของคนอื่นมากเกินไป เป็นคนที่เซนซิทีฟกับ คำพูดของคนอื่นอะไรเงี้ย ถ้าสมมุติว่าเขาไม่ชอบเราเราก็จะคิดมากว่าเขาไม่ชอบเราตรงไหนอะไรอย่างนี้ ก็เลยรู้สึกว่าเราไม่อยากจะทำตัวเด่นเกินไป เพราะว่ายิ่งทำตัวเด่นมันก็เหมือนเป็นดาบสองคมอะค่ะ ที่มีทั้งคนที่ชอบเพิ่มขึ้น แล้วก็มีคนที่อาจจะไม่ชอบเราเพิ่มขึ้นก็ได้ค่ะ ผลงานที่ผ่านมานะคะก็ เคยเป็นเอ็กซ์ต้าของ MV แต่ว่าไม่ได้เด่นอะไรมากค่ะ เพราะว่าไปช่วยงานสายรหัสที่เขาไปฝึกงานอยู่ที่นั่นพอดี แล้วก็เคยถ่ายงานรีวิว แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเป็น VJ อยู่ที่ VB Live ค่ะ งานที่ทำให้คนรู้จักเรา น่าจะเป็นจากการถ่ายรูปนี่แหละค่ะ ก็คือถ่ายรูปมีทั้งถ่ายที่แบบว่าเป็นตากล้อง แล้วก็ถ่ายของมหาลัยแบบก็คือมหาลัยติดต่อให้เราไปเป็นแบบ แล้วก็เอารูปของเราเนี่ยไปทำเป็นโปสเตอร์ แล้วก็ไปทำเป็นสื่อประชาสัมพันธ์ในมหาลัย แล้วก็การเป็น VJ นี่ก็ทำให้คนรู้จักเยอะขึ้นค่ะ ก็เป็น VJ ได้ประมาณสัก 3 เดือนแล้ว ก็มีคนรู้จักเยอะขึ้น เราก็เลยแบบสนุกในการแบบเป็น VJ สนุกกับการทำงานค่ะ งานอดิเรกจริงๆมีนเป็นผู้หญิงติดเกมค่ะ เริ่มแรกเนี่ยมีนเริ่มเล่นเกมจากเกมออนไลน์ในคอม ก็เกมแรกที่เล่นเลยเนี่ยคือ Tales Runner ค่ะของ TOT เป็นเกมที่เก่าแก่มาก ซึ่งตอนนี้ก็ยังมีอยู่ค่ะ ก็เล่นตั้งแต่สมัย อยู่ ประมาณสักม.1 เลยค่ะตั้งแต่ม.1 แล้วก็เป็นช่วงที่แอบเติมเกมครั้งแรกด้วยอะไรเงี้ยแบบ ติดเกมมากแล้วก็มี Toy War ของ TOT เหมือนกันค่ะแล้วก็มี Point Blank มี LOL อะไรอย่างงี้แล้วก็สุดท้ายเนี่ยกลายเป็นว่าเรามาจบกับ The Sims เหมือนเดิมค่ะเพราะว่าเราชอบสร้างบ้านเราชอบสร้างตัวละครอะไรเงี้ยชอบเล่นเหมือนเป็นบทบาทสมมุติในนั้นเพราะว่าเล่นเกมออนไลน์บางทีแบบเหมือนที่มินบอกว่ามินเป็นคนคิดมากบางทีมินเล่นไม่ดีมินโดนเขาว่ามินก็เก็บมาคิดน้อยใจว่า คนเราไม่ได้เล่นเก่งตั้งแต่ครั้งแรกไหมอะไรเงี้ยสุดท้ายมินก็เลยเลิกเล่นไปแล้วตอนนี้ก็เล่นแต่เกมในมือถือค่ะเพราะรู้สึกว่าเล่นในมือถือเนี่ยรุ่งกว่าแน่นอนก็จะมีพวก RV แล้วก็ L ในมือถืออะไรเงี้ยค่ะ จริงๆมีนเป็นคนชอบแต่งตัวแบบสบายๆค่ะชอบแบบเสื้อยืดเกงขาสั้นแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมีนดูความเหมาะสมของกาลเทศะด้วยค่ะถ้าสมมติว่ามีนมาทำงานมีนไปงานที่แบบค่อนข้างเป็นพิธีหน่อยมีนก็จะแต่งตัวเรียบร้อยใส่กางเกงขายาวอะไรเงี้ยค่ะหรือว่าถ้าเป็นงานแต่งก็กระโปรงแน่นอนอะไรอย่างนี้อยากเป็นสาวหวานก็ใส่เดรสแต่จริงๆมีนรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่ใส่กระโปรงเนี่ยไม่ค่อยเข้าเลยเพราะว่ามีนเป็นคนที่สัดส่วนเนี่ยผอมมากเอวเล็กเพราะงั้นเป็นคนที่ใส่เสื้อผ้าลำบากหากางเกงหากระโปรงลำบากซึ่งกางเกงมันหาง่ายกว่ากระโปรงอยู่แล้วค่ะเพราะงั้นก็เลยเน้นใส่กางเกงมากกว่าแล้วเสื้อก็จะเป็นเสื้อยืดธรรมดาค่ะ จริงๆเรื่องดูแลตัวเองนี่มีนเป็นคนไม่ดูแลตัวเองเลยค่ะแบบว่าเป็นคนนอนก็ดึกกินมื้อดึกสิวก็ขึ้นอะไรอย่างงี้แต่ว่าส่วนมากมินก็จะมีสิวขึ้นมินก็จะทายาแต้มสิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเรื่องดูแลผิวพรรณเนี่ยมินเป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายสมมติไปซื้อสกินแคร์มาเนี่ยใช้อะไรแรกๆเหมือนจะดีนะคะพอผ่านไปสักพักอะสิวกลับมาอีกแล้วกลายเป็นว่าคุณหมอแนะนำว่า เราควรจะเน้นที่โฟมล้างหน้ามากกว่าค่ะ เป็นเน้นการทำความสะอาดหน้าแล้วก็พวก cleansing อะไรเงี้ยก็คือห้ามมีน้ำหอมหรือมีพาราเบนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เรื่องออกกำลังกายนี่ก็ไม่ค่อยออกเหมือนกันค่ะส่วนมากจะกินเป็นเวย์โปรตีนเพื่อแบบเพิ่มเนื้ออะไรเงี้ยเพิ่มน้ำหนักแต่ว่าออกกำลังกายก็จะมีวิ่งเล่นกับน้องหมาที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยเฉยก็เหมือนออกกำลังกายค่ะเพราะว่าเหนื่อยเหมือนกัน ปกติหนูเป็นคนที่โกหกไม่เก่งแล้วก็ เก็บความลับไม่อยู่ด้วยวิธีเก็บความลับของหนูก็คือสมมุติว่าเพื่อนพูดความลับมาใช่ไหมคะพูดปั๊บต้องโยงไปเรื่องอื่นเลยถ้าสมมติว่ายังแบบพูดปั๊บสักพักมาอีกมาอีกหนูสมองหนูจะจำค่ะสมองหนูจำว่าอ๋ออันนี้คือความลับพูดไม่ได้จริงเหรอเอ้ยโอเคพูดไม่ได้เอ้ยสักหน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย หนูติดหมอนเน่าค่ะเป็นหมอนที่แบบว่า รู้จำความได้อีกทีก็คือหมอนเนี่ยมันจะอยู่ข้างๆตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ย เสน่ห์ของหนูหนูว่าน่าจะเป็นรอยยิ้มค่ะก็คือตากล้องหลายๆคนเนี่ยบอกว่าหนูอ่ะเป็นคนที่ยิ้มแล้วดูแบบหน้ามองหน้าแบบมองตาม จริงๆอาชีพที่หนูอยากทำมันมีอยู่2อย่างค่ะสมัยเด็กเนี่ยหนูอยากเป็นนักวาดการ์ตูนค่ะพอโตขึ้นมาเนี่ยก็คือหนูอยากลองเป็นยูทูบเบอร์ค่ะแบบเป็นคนที่สร้างคอนเทนต์แล้วก็เป็นพิธีกรในนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ฉายาจริงๆตอนม.ปลายเนี่ยเพื่อนเรียกว่าจิ้งจกค่ะยืนพิงกระจกก็อ๋อเย็นสบายอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนก็เลยเรียกว่าเป็นจิ้งจกเหรอทำไมชอบไปพิงอะไรแบบนี้ ติดปากจะเป็นลงท้ายคำว่านี่ แบบ เอ้ยเขาทำอะไรผิดปะนี่ชอบแบบนี่อะไรนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ IG นะคะจะชื่อ minmean M I N M E A N S แล้วก็ ติดตามมินได้ที่ VB Live นะคะ VB Live เนี่ยก็จะมีเป็นโค้ดก็คือ ZD805M ค่ะ เอ้ยหรือ 88O อ่ะหนูก็จำไม่ได้อ่ะแปะไว้ที่หลังแล้วกัน <laughs> ของตัวเองจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้จำไม่ได้เหมือนกัน
เดี๋ยวเขาไปใส่แล้วไปเข้าของคนอื่นทำไง
แย่เลยไปตามคนอื่นอ่ะหนูอดได้ยุดใหม่อีก